รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการรอบภูมิภาค วันนี้เราอยู่กันที่จังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะ จะพาคุณผู้ชมมาพบกับผู้ชายคนหนึ่งค่ะ ซึ่งเขาชื่นชอบในเรื่องของการทำการเกษตรเป็นชีวิตจิตใจ และเขาคนนี้ได้มีการวางแผน และจัดสรรระบบเพื่อที่จะสร้างความมั่นคงในการใช้ชีวิตในอนาคตได้อย่างยั่งยืนนะคะ วันนี้เราจะมาร่วมแลกเปลี่ยนมุมมองแนวคิดดีๆ ในการสร้างภูมิคุ้มกันให้กับตัวเองอย่างไรให้มั่นคงและก็ยั่งยืนค่ะ เดี๋ยววันนี้จะพาคุณผู้ชมไปทำความรู้จักผู้ชายคนนี้กันค่ะ ตามมาเลยค่ะ ตามมาเลยค่ะคุณผู้ชม เอน่าจะใช่พี่ทองใบนะคะ สวัสดีค่ะ
อ้าวสวัสดีครับ
ใช่พี่ทองใบสีตะวันหรือเปล่าคะ
อ๋อใช่ครับ
กำลังทำอะไรอยู่คะเนี่ย
อ่าวันวันนี้เราจะตัดแต่งใบสักเพื่อให้ลำต้นมันสูงครับ
อันนี้เป็นต้นสัก
อ่าต้นสัก
นะคะ ต้นสักนี้ประมาณกี่ปีได้แล้วคะเนี่ย
สองปีครึ่งอย่างเงี้ย
ค่ะนะคะ จะเห็นได้ว่าภายในสวนภายในแปลงตรงนี้พี่ทองใบก็ปลูกต้นสักไว้เยอะ แล้วก็นอกจากต้นสักก็มีสารพัดอย่าง
ครับ
เพราะว่าชอบทำการเกษตรเป็นชีวิตจิตใจเลย
การเกษตรนี่เป็นอาชีพที่ทำตลอดชีวิตอยู่แล้ว
อืม
เนื่องจากว่าเราอยู่ในเขตพัฒนาพื้นที่ลุ่มน้ำปากพนังเนื่องมาจากพระราชดำริได้รับอานิสงส์นะครับจากโครงการเพราะเป็นโครงการของพระราชดำริเพราะฉะนั้นผมก็
ค่ะ ค่ะ
ถูกส่งตัวไปอบรมแล้วก็อยากไปอบรมอพอไปอบรมทฤษฎีใหม่กลับมาก็เลยว่า เราจะทำงานเนี่ย แล้วก็ให้มันมีบำนาญให้มันมีคุณค่าของชีวิต
อืม ค่ะ
เราก็เลยหันมาทำระบบของทฤษฎีใหม่ตอนนี้ก็เลยมาหัดเพิ่งมาหัดทำครับเรื่องป่าสามอย่างประโยชน์สี่อย่าง
โอ้โห นะคะ ขยายความนิดนึงป่าสามอย่าง แล้วก็ประโยชน์สี่อย่างอันนี้เป็นเป็นยังไงคะ
ครับ
เป็นแนวคิดเป็นยังไงบ้าง
ก็เดิมเลยที่ไปอบรมเนี่ยทางวิทยากรเขาบอกว่า ถ้าเกิดเราจะมาหาเงินมาหารายได้กับการนี้ มันคงจะยาก
อืม
ให้แค่เอาบันไดสามขั้นนี้ให้ได้ก่อนพออยู่พอกินพอใช้พอร่มเย็นเนี่ย
ค่ะ
เอาให้ได้เสียก่อน แต่พอมาทำดูแล้วเนี่ยมันไม่ใช่พออยู่พอกินพอใช้พอร่มเย็นอย่างเดียวมันมีรายได้ด้วยก็จะได้เห็นว่าเนี่ย
เป็นยังไงบ้าง
ชั้นแรกที่เราจะปลูกก็คือไม้ยืนต้น
ค่ะ
อพอชั้นสองที่ไม้ที่อยู่ตามร่มเงาได้ก็จะเห็นว่ามันจะมี ต้นชะอม
โอ้โห
อันนี้ก็คือสาคูหัวใต้ดินเป็นการอนุรักษ์
ตัวนี้อะนะคะ
เป็นเป็นการอนุรักษ์สาคูมันสาคูไว้เพราะว่า ทุกวันนี้คงจะหาดูได้ยากแล้วผมก็เลยว่าของเนี้ยกินอร่อยด้วยแล้วก็มีคุณค่าด้วยก็เลยรักษาไว้
นะคะ ปลูกสารพัดอย่าง
ครับ
มากๆนะคะแล้วก็เดี๋ยวขออนุญาตถามนิดนึงพี่ทองใบตอนนี้อายุเท่าไหร่แล้ว
ครับ ตอนนี้ก็ตามบัตรประชาชนก็อายุห้าสิบปีครับ
ห้าสิบ ปีแล้วนะคะคุณผู้ชมค่ะ
ครับ
แต่ว่ายังหนุ่มยังแน่นนะคะ ยังทำการเกษตรได้อย่างแข็งแรงมากๆเลยนะคะ
ครับ
ก็คืออยากจะถามพี่ทองใบว่าแนวคิดในเรื่องของการวางแผนสร้างภูมิคุ้มกันในอนาคตนี่เป็นสิ่งที่ทุกคนจำเป็นต้องมี
ครับ
นะคะ ในส่วนตัวแล้วเนี่ยในมุมมองของพี่ทองใบแล้วเนี่ยเราได้มีการจัดสรรแบ่งตรงนี้ไว้ยังไงบ้างคะ เราสร้างอนาคตไว้ยังไงบ้าง
เราก็ยึดหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของในหลวงรัชกาลที่เก้านะครับว่าเราลองมาปฏิบัติใช้ดูพอใช้ดูแล้วเนี่ยเรารู้สึกว่านี่แหละคืออนาคตที่ที่แท้จริงซึ่งเป็นความมั่นคงที่แท้จริง
ค่ะ
ปัจจุบันนี้ก็เลยใช้ศาสตร์ของพระราชาได้พัฒนาพื้นที่ตรงนี้ในพื้นที่แปดไร่นะครับมันจะมีเป็นโซนนะครับ
อ่า
โซนด้านบนเนี่ยเราก็จะมีไก่ศรีวิชัยเป็ดศรีวิชัยแล้วก็หมูศรีวิชัยเพราะเนื่องจากว่าเราจะประหยัดเวลาที่จะขนขี้ไก่ขี้หมูเนี่ยมาใส่สวน
ค่ะ ค่ะ อืม
อพอเราได้ปุ๋ยจาก ขี้ไก่ขี้หมูเนี่ยมันก็จะมาใส่สวนทางนี้พอฝนตกมันก็จะพากันไปไปบำรุงต้นเห็นไหมครับต้นอวบหมดเลยนี่อายุสองปีเนี่ยเห็นไหมข้างหลังเนี่ยอายุสองปีประมาณสองปีกว่าๆ
ต้นอวบหมดเลย ค่ะ
ก็ต้นสูงริบๆแล้วสิบห้าเมตรแล้ว
อื
อพอหลังจากนั้นแล้วในอนาคตผมก็จะวางแผนไว้ว่าทำสวนไผ่ล้อมรอบ
ม สวนไผ่ล้อมรอบเลย
เพราะเนื่องอ่าเพราะเนื่องจากว่า เราเห็นแล้วว่าทุกวันนี้ไม่ว่าเชื้อไวรัสโรคอะไรมันก็เริ่มมาในวันข้างหน้าเราจะไม่รู้ว่าอะไรเกิดขึ้นผมก็กลัวว่าวันจะอดน้ำกิน ก็เลยเตรียมต้นไผ่ไว้ว่าถ้าว่าเกิดมลพิษขึ้นเราก็จะตัดน้ำไม้ไผ่เอาเอาไว้กินไว้ใช้
อืม ค่ะ เป็นแนวคิดที่ดีมาก
ครับ
นะคะ อย่างอย่างต้นสักเนี่ยเราเราคิดว่าเราเราปลูกแล้วเนี่ยเป็นเป็นไม้อนาคต
ใช่ครับ
อ่า เป็นเหมือนธนาคารที่เราเก็บสะสมเอาไว้
บางคนอาจจะคิดว่าปลูกกี่ปีถึงจะได้ใช้
อ่ะกี่ปีกี่ปี
ที่จริงแล้วต้นสักเนี่ยเราปลูกสามปีเราก็ได้ใช้มาแล้ว
ค่ะ
เพราะสามปีเนี่ยเราสามารถรวมกลุ่มกันเป็นธนาคารต้นไม้เราได้ใช้ประโยชน์กับมันแล้วอพอไปถึงเจ็ดปีขึ้นไปถ้าเราจะทำบ้านทำเฟอร์นิเจอร์เราก็ทำได้แต่ที่นี่ไม่มีวัตถุประสงค์ที่จะตัดต้นไม้ที่นี่ก็คือ
อืม ค่ะ
เราจะทำโครงการเครดิตคาร์บอน
ค่ะ
กับสภาอุตสาหกรรม ซึ่งเราจะไม่จำเป็นต้องตัดต้นไม้เพื่อให้ได้เงินแต่ทำยังไงก็ได้ให้ต้นไม้ยืนต้นและยั่งยืน
ค่ะ
ก็จะมีเงินไหลเข้ามานะครับ
อืมนะคะ อันนี้ก็เป็นแนวคิดที่ต้องบอกว่าสุดยอดมากๆเลยนะคะ ภายในอนาคตเนี่ยเรียกได้ว่าเราเป็นการสร้างภูมิคุ้มกันให้กับตนเองด้วย
ครับผม
อย่างต้นสักเนี่ยพี่ทองใบบอกว่าประมาณอีกประมาณ สามสิบ ปีข้างหน้าก็จะสามารถตัดได้แล้วแล้วปลูกแบบนี้เราปลูกแบบถูกต้องตามกฎหมายยังไงบ้างคะ
ครับ อันนี้มันเป็นข้อดีนะครับของกฎหมายซึ่งพระราชบัญญัติกฎหมายป่าไม้ที่ออกมาใหม่เนี่ย
ค่ะ
ไม้ห้าสิบแปดชนิดที่ปลูกในพื้นที่ที่มีเอกสารสิทธิ์
อืม
ก็สามารถตัดได้ซึ่งเราตั้งแต่เริ่มต้นปลูกเราก็ร่วมกับกรมป่าไม้เพื่อเอาพันไม้พันกล้ามาปลูกแล้วก็มีทะเบียนทำทะเบียนสวนป่าเพื่อว่าในอนาคตข้างหน้าน่ะผมอาจจะไม่ได้ใช้และลูกหลานมันอยากจะขายก็จะได้ขายถูกต้องตามกฎหมายไม้ป่าก็คือไม้ป่าถึงจะอยู่ในพื้นที่ของใครก็แล้วแต่แต่ถ้าเราทำทะเบียนถูกต้องไว้ตั้งแต่เริ่มปลูกไปจนถึงตัดนั่นก็คือประโยชน์ของลูกหลานซึ่งเป็นมูลค่ามหาศาลให้กับลูกหลานได้
นะคะถือว่าเราสร้างความมั่นใจแล้วล่ะนะคะสร้างความมั่นใจแล้วก็สร้างแผนในอนาคตได้อย่างมั่นคงเลยทีเดียวค่ะคุณผู้ชม
ครับ ครับ
ตรงนี้เป็นโซนที่พี่ทองใบบอกว่าปลูกไผ่ไว้รอบเลยใช่ไหมคะ
ครับ ครับผม
เป็นเป็นไผ่อะไรคะพี่ทองใบ
อันนี้จะเป็นไผ่บงป่านะครับไผ่บง
ประโยชน์ของเขาจะเป็นยังไงบ้างคะ
ประโยชน์ของไผ่บงป่านี่ตั้งแต่เกิดมาเลยครับเนี่ยเกิดมาก็คือเนี่ยหน่อหน่อไผ่
อันนั้นคือหน่อ
อ่าพอเกิดมาก็เป็นหน่อไผ่ลักษณะนี้
อันนี้คือหน่อหน่อหน่อไผ่นะคะ
ครับ
อย่างอย่างนี้เราเราเอาไปทำอะไรได้บ้างคะพี่ทองใบ
ถ้าเป็นภาคอีสานเนี่ยแถวฉะเชิงเทราเขาจะเอาไปนึ่งไปนึ่งแล้วก็ใส่ถุงแล้วก็เห็นไหมครับที่แขวนข้างทาง
อ๋อ ค่ะ
เวลาเราจะรับประทานก็เอาไปขูดเขียนทำเป็นซุปหน่อไม้
อื
ทำเป็นซุปหน่อไม้ใส่แกงหรือจิ้มน้ำพริก
ม
ได้หมดนะครับอันนี้คือตั้งแต่เกิดมาพอแก่มาเป็นลำแล้วก็ใช้ประโยชน์เป็นทำด้ามไม้กวาด
ค่ะ ค่ะ
ทำเป็นคอกสัตว์เลี้ยงอย่างเงี้ย
อืม อย่างอย่างลักษณะของต้นเขานี่จะสูงกว่านี้ได้อีกไหมคะหรือว่าจะประมาณนี้
สูงกว่าครับเพราะนี่มันเพิ่งปีเดียว
อ๋อประมาณปีเดียว
เพิ่งปีเดียว
นะคะ
นะครับ
อย่างไผ่สายพันธุ์นี้นะคะเราจะต้องมาดูแลรักษายังไงบำรุงอะไรบ้างไหมคะ
อันนี้ปลูกง่ายครับเนี่ยเพราะตอนมาเนี่ยมันจะมาต้นเท่านี้นะครับ
ต้นขนาดนี้เองเหรอคะ
ครับเพาะเมล็ดเราก็แค่ฝังลงดินอันนี้ผมจะปลูกห่างกันสองเมตร
ค่ะ
เพราะว่าจะได้ให้สัตว์ให้อะไรมันมาร่มเงาได้ด้วย
อืม
เนี่ยประมาณปีกว่าๆเอง
ค่ะ
ปีกว่าๆก็จะได้กอขนาดนี้
อาถามกันนิดนึงว่าที่เนี่ยบอกคุณผู้ชมว่าเป็นกลุ่มอนุรักษ์ไก่สายพันธุ์ศรีวิชัย
ครับ
แล้วก็เลี้ยงมานานแล้วด้วยประสบความสำเร็จถามนิดนึงย้อนเท้าความนิดนึงว่าเราเลี้ยงมากี่ปีแล้วแล้วก็จุดเริ่มต้นตอนนั้นได้มาเลี้ยงไก่เนี้ยเริ่มต้นยังไงคะพี่ทองใบ
โอ้โหไก่ศรีวิชัยนี่ถ้าว่าในกลุ่มเราเนี่ยเลี้ยงมาอย่างน้อยๆก็ห้าหกปีแล้วครับ ในการเริ่มต้นน่ะตอนนั้นคือองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครศรีธรรมราชก็ได้ลงมาอบรมในการเลี้ยงไก่พื้นเมืองก็ได้นำไก่ศรีวิชัยเนี่ยมาให้เราเลี้ยงโดยศูนย์วิจัยและพัฒนาพันธุ์สัตว์นครศรีธรรมราชเขาเป็นคนคิดค้นขึ้นมาพอเราเลี้ยงแล้วเนี่ยแม่ค้าก็เข้ามาซื้อก็ขายดี
ค่ะ ค่ะ
พอขายดีก็สมาชิกก็เริ่มมากขึ้นเราได้รับโอกาสนะครับได้ออกรายการรอบรู้ถิ่นไทยของ เอ็น บี ที นครศรีธรรมราชก็เลยทำให้ประชาชนทั่วประเทศเลยได้มาสั่งซื้อสั่งจองแล้วก็ชิมเมนูได้รู้จัก
ก็คือได้รู้จัก โอ้โห
นะครับ พอเราเริ่มขยายวงขึ้น ไก่มันก็เริ่มมากขึ้นพอมากขึ้นเราก็เลยป้องกันว่าถ้าเกิดวันใดวันหนึ่งตลาดไก่สดมันติดเราก็เลยคิดค้นว่า เป็นการแปรรูปให้มันเข้ากับยุคโควิด
ค่ะ
สิบเก้า โดยกระบวนการที่สะอาดปลอดภัยและก็ปลอดเชื้อครับ
ต้องบอกคุณผู้ชมก่อนว่า เหตุผลที่หลายๆคนถ้าพูดถึงไก่ศรีวิชัยแล้วเขาบอกว่าเป็นไก่ที่รสชาติอร่อยเนื้อดีนะคะรสชาติเป็นยังไงบ้างคะพี่ทองใบ
รสชาติของไก่ศรีวิชัยเนี่ยผมบอกแล้วว่ามันจะอยู่ระหว่างไก่พันธุ์และไก่บ้านเพราะฉะนั้นเนื้อมันก็จะนุ่ม
ค่ะ โอ้โห
เนื้อเนื้อสัมผัสเนี่ยจะนุ่มนุ่มลิ้นนะครับก็พอกินแล้วเนื้อมันร่อนไม่ติดกระดูก
อืม
ทำให้รสชาติของความหวานของเนื้อนะออกมาได้ลิ้มรสได้เต็มปากครับ
ถือว่าเป็นที่ต้องการของตลาด
ครับผม
นะคะรสชาติก็แตกต่างจากไก่ทั่วไป
ครับ
พูดถึงไก่สายพันธุ์ศรีวิชัยแล้วเนี่ยเลี้ยงเลี้ยงง่ายไหมคะหรือว่าเลี้ยงยากยังไงบ้าง
ก็ความง่ายของมันก็อย่างที่เห็นนะครับเนี่ยมันก็กินอาหารตามที่เรามีกินง่ายๆเรามีก็พอว่ามันกินอาหารชุดนี้เสร็จแล้วเนี่ยมันก็จะเดินไปจิกหญ้าตามนั้นเองท่านจะได้เห็นผมไม่ได้ถางนะอันนี้ไก่ไปช่วยถาง <laughs> ไก่ไปดูแลให้นะครับวันนี้ก็คือเราจะได้ประโยชน์
กินง่ายๆเนาะ ไก่เขาดูแลกันเอง
หลายอย่างเพราะ
อืม
อย่างแรกเราก็ได้ขี้ไก่ปุ๋ยใส่ในต้นไม้อย่างที่สองไก่ก็ช่วยถางหญ้า
ค่ะ
แล้วก็เพิ่มอินทรีย์วัตถุเราไม่จำเป็นต้องไปใช้ปุ๋ยเคมีไม่จำเป็นต้องใช้สารเคมีเลยในนี้เห็นไหมครับต้นไม้ก็เจริญงอกงาม
เจริญงอกงามดีเพราะว่าไก่ช่วยดูแลด้วยนะคะเลี้ยงทั้งหมดเยอะไหมคะภายในฟาร์ม
ครับ ครับ ภายในฟาร์มนี้เราจะทำเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์เนี่ยอยู่ประมาณแม่พันธุ์หนึ่งร้อยตัวพ่อพันธุ์ยี่สิบห้าตัวพอหลังจากนั้นเราจะเก็บไข่เนี่ยไปใส่ตู้ฟักพอใส่ตู้ฟักเสร็จเรียบร้อยแล้วลูกไก่ออกมาเราจะมีสมาชิกที่เอาเป็นฟาร์มขุนอ่าคือฟาร์มนี้เป็นฟาร์มพ่อพันธุ์แม่พันธุ์
อ๋อ อ๋อ
อ่าฟาร์มของสมาชิกก็จะเป็นฟาร์มขุน
โอ้โหก็แสดงว่าสมาชิกภายในกลุ่มในพื้นที่ตรงนี้โซนตรงนี้เขาเลี้ยงกันเยอะ
นะครับ
เยอะไหมคะ
ในอำเภอจุฬาภรณ์เนี่ยตอนนี้เราเลี้ยงอำเภอจุฬาภรณ์มีอยู่หกตำบล
ค่ะ
ตอนนี้เรากระจายไปได้ทั้งสี่ตำบลแล้วนะครับก็มีสมาชิกอยู่สามสิบหกคนแล้วที่สมัครใหม่มาเนี่ย เมื่อวานเนี่ยเพิ่งมาสมัครใหม่เพิ่มมา
เพิ่งมาสมัครสดๆเลย
เพิ่งมาสมัครสดๆร้อนๆอีกยี่สิบสองคน
โอ้
เพราะว่าตอนนี้เราก็จะจัดคิว
อืม
จัดคิวในการเลี้ยงเพื่อว่าเราจะคำนวณการตลาดแล้วไม่ให้เกิดปัญหาไก่ล้นตลาดไก่ขาดตลาดครับ
โอ้โห นะคะ ถือว่ามีการจัดสรรปันส่วนวางระบบวางแผนตรงนี้ไว้เป็นอย่างดีนะคะ
ครับต้องต้องทำแผนต้องทำแผนการตลาดเพราะไม่งั้นเราไม่เอาตลาดนำการผลิตเราอยู่ไม่ได้ครับ
อ่า นะคะ เดี๋ยวเรามาดูลักษณะจุดเด่นของไก่สายพันธุ์ศรีวิชัยกันบ้างนะคะ เราดูองค์ประกอบของไก่แล้วเนี่ย เป็นเป็นสายพันธุ์อะไรผสมกับอะไรคะ ถ้าเป็นไก่
ครับ ถ้าสีขาวที่เห็นเนี่ย
ค่ะ
มันจะเป็นไก่คอร่อนผสมกับไก่ชีท่าพระก็เลยออกมาเป็นสีขาวแบบนี้
อืม
ถ้าสีดำน่าจะเป็นประดู่หางดำ
ค่ะ
ผสมกับไก่คอร่อนก็จะออกมาเป็นสีดำข้อแตกต่างของการไข่สีขาวจะไข่มากกว่า ไข่ถึง สิบหกถึงสิบแปดฟอง
โอ้โหอันนี้จุดเด่นของสีขาวเลยนะคะ
ครับจุดเด่นของสีขาว ส่วนสีดำนั้นก็อยู่ราวๆสิบสองถึงสิบสี่ฟอง
โอ้โห ก็ไม่น้อยทีเดียว
ครับ
<laughs> นะคะ ดูไก่แล้วเนี่ย ตัวไหนที่จะดูเป็นตัวผู้ ตัวไหนที่จะดูออกว่าเป็นตัวเมียล่ะคะพี่ทองใบ
โอ้ลักษณะดูง่ายครับตัวผู้เห็นไหมตัวใหญ่ๆหางชี้กระดกยาว
อันนี้คือตัวผู้แน่นอน
ตัวผู้แน่นอน ส่วนตัวเมียเนี่ยจะเห็นได้ชัดว่าจะกลมกลึงถ้าเป็นไก่ศรีวิชัยเนี่ยเขาจะมีความโชคดีคือไก่ตัวผู้หนึ่งตัวจะมีเมียได้เจ็ดตัว
โอ้โห นั่นอันนี้เป็นความโชคดีของไก่ตัวผู้
หนึ่งหนึ่งใช้อัตราส่วน <laughs> ใช้อัตราส่วนหนึ่งต่อเจ็ดครับ
อีกหนึ่งทางเลือกของเกษตรกรที่ไม่ต้องลงทุนสูง ศูนย์วิจัยและบำรุงพันธุ์สัตว์นครศรีธรรมราช จึงได้วิจัยปรับปรุงพันธุ์ไก่ให้เลี้ยงง่าย เหมือนไก่พื้นเมือง ทนโรค ให้ผลผลิตสูง ระยะเวลาในการเลี้ยงก็สั้นกว่าไก่พื้นเมืองทั่วไปค่ะ โดยใช้เวลาเลี้ยงเพียงแค่ สาม เดือน จะมีน้ำหนัก หนึ่งจุดห้า ถึง หนึ่งจุดแปด กิโลกรัม และให้ไข่ปีละ หนึ่งร้อยแปดสิบ ถึง สองร้อย ฟองเลยทีเดียวค่ะ และนี่คือความพิเศษของไก่สายพันธุ์ศรีวิชัยในวันนี้ค่ะ
การเริ่มต้นที่ที่เราตัดสินใจเลี้ยงไก่ศรีวิชัยเนี่ยเพราะเนื่องจากว่าเราเห็นว่าไก่ศรีวิชัยเนี่ย เป็นไก่ที่เกิดขึ้นที่จังหวัดนครศรีธรรมราชเป็นอัตลักษณ์ของเมืองนครและอีกอย่างหนึ่งข้อแตกต่างทางด้านเนื้อและการเจริญเติบโตกับไก่ทั่วไปมันจะผิดกันถ้าเราเลี้ยงอาหารใช้อาหารที่เราผสมเองผลิตเองแบบเนี้ยเราใช้เวลาเต็มที่ก็ประมาณ ห้าถึงหก เดือนเราก็สามารถขายได้แล้วแต่ถ้าไก่ทั่วไปเราต้องเลี้ยงถึงเก้าเดือนอย่างเงี้ยแต่น้ำหนักก็ยังไม่เท่ากับไก่ศรีวิชัยเพราะฉะนั้น ในเชิงเศรษฐกิจเราก็เลยเลือกไก่ศรีวิชัยแล้วก็จะสร้างอัตลักษณ์ให้กับจังหวัดนครศรีธรรมราชด้วยครับ
คุณผู้ชมคะภายในสวนพี่ทองใบเนี่ยปลูกเยอะมากจริงๆเคยนับไหมคะว่าเราเนี่ยปลูกพืชไปแล้วกี่ชนิดได้ภายในสวนนะคะ
เยอะครับเยอะ ก็เกินร้อยครับเกินร้อย
เกินร้อย <laughs> อ่านะคะมาดูกันที่ตรงนี้ปลูกหมากไว้ด้วยหมาก
ก็อย่างที่เราวางแผนไว้ตั้งแต่แรกว่าถ้าเราจะปลูกพริกไทยเนี่ย
อืม
เราจะไปใช้เสาแบบคนอื่นเราก็ไม่มีเงินจะซื้อเราก็เลยต้องวางแผนตั้งแต่เมื่อสามปีที่แล้วว่าเราปลูกหมากไว้ทำเสาพริกไทย
โอ้โหมีการวางแผน
ภายหลังมาเราก็มาปลูกต้นโคโลมินัม
ค่ะ
สิ่งพลอยได้นอกจากหมากแล้วเราก็จะได้จากไม้เลื่อยพวกนี้เห็นไหมครับดูแล้วมันเหมือนรกอ่ะแต่ดูแล้วมันเหมือนรกแต่ว่าอันนี้ก็คือต้นลูกใต้ใบที่เราทำยาไก่
ค่ะ ก็คือดูแล้วคุณผู้ชมบอกว่าอาจจะเหมือนปลูกสารพัดรกไปไหมแต่ว่ามันเต็มไปด้วยคุณค่าทั้งหมดเลย
ครับ ใช่เพราะทุกอย่างมันเป็นสมุนไพรหมดมันไม่ใช่วัชพืชเพราะที่นี่ไม่มีวัชพืชทุกอย่างเป็นสมุนไพรได้หมด
นะคะ ค่ะ
อันนี้ก็เป็นยาไก่ยาหมูถ้าตรงไหนมันรกเกินไปเราก็ถอนไปลองข้อกหมูหลุม
อันนี้เป็นอะไรนะคะเป็นยาไก่
ครับอันนี้เป็นลูกใต้ใบที่เวลาเราทำน้ำหมัก
อ๋อก็คือเวลาปล่อยไก่ภายในสวนนี่ไก่ก็จะมาจิกแบบนี้ด้วย
อ่ามันกินสดก็กินไอ้ส่วนที่หมักก็หมักแต่พอมันกินหมดมันก็จะมีลักษณะแบบนั้นนะมันกินไปเรื่อยแล้วก็เปลี่ยนใหม่เปลี่ยนที่ใหม่ไปเรื่อยๆ
ค่ะคือทุกอย่างเป็นประโยชน์เป็นมีสรรพคุณทั้งหมดภายในสวนนะคะแล้วก็เราจะเห็นได้ว่ารูปแบบการวางแผนของพี่ทองใบเนี่ยเรามีการวางแผนมาตั้งแต่เริ่มต้นแล้ว
นะครับ มีสรรพคุณทั้งหมดนะครับ ครับ
นะคะอย่างเช่นยกตัวอย่างจะปลูกพริกไทยนะคะก็ปลูกต้นหมากไว้ก่อนเพื่อที่จะเป็นเสาให้พริกไทยเนี่ยขึ้นเลื้อยค่ะคุณผู้ชมแต่ละอย่างเนี่ยภายในสวนพี่ทองใบบอกว่าเราปลูกให้ขึ้นเองให้ไก่ที่เราเลี้ยงภายในฟาร์มเนี่ย
ใช่ ใช่ ครับ
เขาช่วยดูแล
ครับ
พืชผักภายในสวนเราด้วยอันนี้ก็เป็นผลพลอยได้เหมือนกัน
ใช่ก็เราก็ไปดูโครงการ ช่างหัวมันของในหลวงรัชกาลที่เก้ามา บางสิ่งบางอย่างที่ในหลวงบอกว่าอยากจะให้มันเกิดแล้วได้ผลดีไม่ต้องไปยุ่งกับมันมั่งก็ได้ช่างหัวมันมั่งก็ได้แต่สรุปแล้วก็คือผมนี่แหละขี้เกียจ
อืม
<laughs> อาศัยศาสตร์อาศัยศาสตร์ของพระราชาเนี่ยมาทำให้เรา งานน้อยลงสบายขึ้นและเกิดความยั่งยืนอย่างแท้จริง
ถือว่าเรามีวิธีการจัดการตรงนี้อย่างเป็นระบบแล้วก็สามารถทำได้ในแบบรูปธรรมจริงๆค่ะพี่ทองใบ
ครับ ครับผม ครับ
นะคะคุณผู้ชมที่ อยู่ที่บ้านนะคะหรือว่ามีสวนแปลงแปลงพื้นที่ว่าง นะคะก็เอาตัวอย่างของพี่ทองใบไปทำได้ที่บ้าน
ก็ ก็ทำได้ในตัวอย่างนี้ก็ได้หรือว่าในตัวอย่างเราดูจาก รายการอื่นๆเราเห็นว่าสิ่งไหนที่เหมาะสมกับตัวเรา
ค่ะ อืม
เราก็เอามาใช้เพราะว่าการทำการเกษตรมันไม่ไม่ใช่ตายตัวไม่ใช่บวกเลข
ค่ะ
แล้วแต่เราชอบอย่างผมเนี่ย จะให้ผมไปปลูกอะไรที่แพงๆพืชเชียงเดียวอะไรผมก็ไม่เอากับเขาผมอยากจะปลูกอย่างเดียวก็คือผมอยากจะกินอะไรอยากใช้อะไรเมียอยากจะกินอะไรอยากใช้อะไรเท่านั้นเอง
เราก็ปลูกอย่างนี้
ก็ก็อย่างนี้ก็แบบนี้เท่านั้นเอง
นะคะ คราวนี้เราก็มีความสุขในการใช้ชีวิตของเราแล้ว
ก็มีความสุขแล้วขออย่างเดียวว่าคู่ชีวิตเข้าใจเราเท่านี้ก็ทำได้ทุกอย่างครับ
ค่ะ อืมนะคะเป็นการวางแผนชีวิตที่ดีแล้วก็มีความสุขในอนาคตแน่นอนค่ะคุณผู้ชม
ในการที่เราทำการเกษตรเนี่ย
ค่ะ
ผมก็อยากจะสร้างนะครับสร้างมูลค่าสร้างความมั่นคงให้ชีวิตก็เลยเลือกปลูกไม้พยุงไว้ด้วย
ค่ะ อันนี้เป็นไม้พยุงประมาณกี่ปีได้แล้วคะเนี่ย
ครับ อันนี้ได้สองปีครึ่งแล้วครับ
อ๋อ ก็พอๆกับสักใช่ไหมคะ
พอๆกันปลูกไล่เลี่ยกัน ปลูกไล่เลี่ยกันวันสองวัน
อืม ค่ะ
เพราะเนื่องจากว่าไม้พยุงเนี่ยเป็นไม้ที่เขาเรียกไม้ที่มีมูลค่าแต่ก็ต้องใช้ระยะเวลาอย่างน้อยก็คือห้าสิบปีแปดสิบปี้
ค่ะ โอ ก็คือจะระยะเวลานานกว่า
ครับ
ต้นสัก
นานกว่าเขาถึงจะมีแก่นมีไม้ที่สวย
ค่ะ
แต่บางคนก็ถามว่าแล้วปลูกไว้ทำไมไม่รู้จะได้ใช้ไหมเราก็นึกถึงปู่ย่าตายายที่เขาปลูกต้นตาลต้นโตนดไว้ให้เรากิน
อื
เพราะฉะนั้นผมก็จะปลูกอันนี้สร้างมูลค่าไว้ให้ลูกหลาน
ม ค่ะ
ไม่ได้เอาไว้เองอย่างน้อยๆผมได้ใช้อากาศบริสุทธิ์จากต้นไม้ต้นนี้ผมก็ดีใจแล้วครับ
นะคะ อย่างน้อยๆพี่ทองใบวันนี้ก็ได้เป็นการเริ่มต้นที่จะวางแผนในในชีวิตของเราแล้วอะสร้างหลักความมั่นคงในชีวิตแล้วนะคะอย่างนี้ค่ะพี่ทองใบวันนี้เนี่ยเรียกได้ว่าเราได้เห็นเรื่องราวของพี่ทองใบแล้วเนี่ยทำให้เห็นว่าการวางแผนชีวิต
ครับ ครับ ครับผม
ในอนาคต เราวางแผนตั้งแต่ตอนที่เรายังแข็งแรงอยู่เนี่ยมันเป็นอะไรที่จะสร้างความมั่นคงเราได้ได้ง่ายมากที่สุดนะพี่ทองใบตรงนี้พี่ทองใบอยากจะให้แนวคิดกับคุณผู้ชมยังไงบ้างคะ
ครับผม ครับคือ คือความเป็นจริงแล้วเนี่ยผมวางแผนชีวิตตั้งแต่ก่อนแต่งงานนะครับก็คือคุยกันสองคนก่อนว่าถ้าเราแต่งงานกันแล้วปีแรก เราจะต้อง ไม่ทำอาชีพที่ที่เหมือนที่เขาทำอยู่เพราะว่าเราไม่รู้เศรษฐกิจในวันข้างหน้าก็เลยเลือกที่จะทำแบบเศรษฐกิจพอเพียงว่าปีแรกเราเตรียมพื้นฐานพอครบสามปีก็อย่างที่ท่านเห็นเนี่ยสองปีครึ่งถึงสามปีมันก็จะ
ค่ะ
เริ่มเพิ่มมูลค่าขึ้นมาเรื่อยๆทีนี้พอปีที่ห้าเนี่ยเราก็จะเริ่มออกสู่ตลาดก็คือพืชผลในนี้ออกสู่ตลาดได้
ค่ะ
เราจะวางแผนไว้ในแบบนี้พอครบสิบปีทีนี้เราก็จะไม่ไปไหนแล้วเราจะผูกเปนอนใต้ต้นไม้เราเอง
อืม
ให้คนเข้ามาท่องเที่ยวดูงานมากินมาอยู่ มาซื้อมาหาในนี้ให้ได้นั่นคือเป็นการวางแผนชีวิตตั้งแต่เริ่มก่อนแต่งงาน
ค่ะ ค่ะ
มาถึงปัจจุบันนี้ครับ
โอ้โหนะคะ เรียกได้ว่าบรรยากาศภายในสวนเนี่ยก็คือร่มรื่นมากๆเลยนะคะ
ครับ
บรรยากาศโล่งมาก การวางแผนเราวางไว้ไม่เสียหาย และวันนั้นเราจะมาถึงแน่นอนใช่ไหมคะพี่ทองใบนะคะ
ครับ ครับผม
เรียกได้ว่าวันนี้เราได้แนวคิดดีๆในการวางแผนในอนาคตอย่างมั่นคงจากพี่ทองใบศรีตะวันนะคะสำหรับคุณผู้ชมท่านไหนที่สนใจอยากจะเดินทางมาศึกษาดูงานก็ดีในเรื่องไก่ในเรื่องไก่สายพันธุ์ศรีวิชัย
ครับ ครับ
เป็ดสายพันธุ์ศรีวิชัย แล้วก็หมูสายพันธุ์ศรีวิชัยหรือว่าการทำเกษตรอย่างไรให้ยั่งยืนแลกเปลี่ยนแนวคิดกันได้
ครับ หมูศรีวิชัย
มาศึกษาดูงานได้ที่นี่ ขอเบอร์โทรศัพท์พี่ทองใบนิดนึงค่ะ
ครับผม เบอร์โทรศัพท์นะครับศูนย์ แปด หก ศูนย์ หนึ่ง สอง เจ็ด เจ็ด ห้า เจ็ด นะครับ
ค่ะ
ก็สามารถโทรมาติดต่อได้จะมาเป็น บุคคลหรือมาเป็นหมู่คณะนะครับเพราะที่นี่เราไม่คิดค่าใช้จ่ายในสถานที่
ค่ะ
ถ้าจะเป็นหมู่คณะมาหรือจะมากินข้าวที่นี่ก็มาคุยกันได้ว่าเราจะกินข้าวเที่ยงมื้อละ หัวละแบบไหนอะไรยังไงแล้วแต่ละครับแล้วแต่
อ่าก็ประสานมาก่อนได้นะคะ
ประสานเข้ามาได้ครับ
ยินดีต้อนรับทุกคนเลย
ยินดีต้อนรับทุกคนทุกท่านครับทุกเพศทุกวัยด้วยครับ
<laughs> ทุกเพศทุกวัยด้วยนะคะ รับรองว่ามาที่นี่แล้วคุณผู้ชมได้สัมผัสถึงแนวคิดและก็มุมมองดีๆของผู้ชายคนนี้ค่ะ พี่ทองใบศรีตะวัน หรือว่าจะติดต่อตามหมายเลขโทรศัพท์ที่ปรากฏทางด้านล่างหน้าจอนี้ได้เลยนะคะ คุณผู้ชมจะได้สัมผัสกับมุมมองดีๆของพี่ทองใบศรีตะวัน เรียกว่าเป็นอีกหนึ่งบุคคลที่เตรียมพร้อมที่จะสูงวัยใจยังเจ๋งนั่นเองนะคะ
ครับ
เสียดายจังเลยค่ะ หมดเวลาของรายการรอบภูมิภาคในวันนี้แล้วนะคะ ขอขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านที่ติดตามรับชมกันมาโดยตลอดสำหรับวันนี้ค่ะ ดิฉันจินตนาสุดสะอาดพร้อมด้วยผู้ร่วมรายการ ต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะ ขอบคุณทุกๆการติดตามรับชมสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ